สลดรถบรรทุกหกล้อชนท้ายเรือคนขับเสียชีวิตคาที่หนึ่งรายค่ะ เมื่อเวลาประมาณ หกนาฬิกาวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจเอกหญิงสุภลักษณ์หวานวาจา รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุก หก ล้อ ชนท้ายเรือมีผู้เสียชีวิตติดคาอยู่ภายในหน้ารถ เหตุเกิดบนถนนเพชรเกษมฝั่งขาขึ้นกรุงเทพมหานคร หลักกิโลเมตรที่ สามร้อยสามบวกสองร้อย บริเวณยูเทิร์นกลับรถ หน้าโรงเรียนบ้านบึงหมู่ สิบหก ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังได้รับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างประจวบธรรมสถาน นำอุปกรณ์เครื่องตัดถ่างพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจและตำรวจทางหลวงรุดตรวจสอบ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบว่ากีดขวางการจราจรทำให้รถติดเป็นทางยาวเคลื่อนตัวได้ลำบาก เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องแยกรถที่บรรทุกเรือออกจากที่เกิดเหตุไปไว้บริเวณข้างทาง เพื่อลดปัญหาความเดือดร้อนของผู้ใช้รถใช้ถนน จากการตรวจสอบพบเป็นรถบรรทุกหกล้อยี่ห้อฮีโน่ห้าร้อย ส่วนหัวรถสีขาว ตัวกระบะสีเทา มีลูกกรงสำหรับบรรทุกหมายเลขทะเบียนป้ายเหลือง เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ห้าหก สุโขทัย ภายในกระบะว่างเปล่า สภาพบริเวณหัวเก๋งรถได้รับความเสียหายพังยับเยิน มีคนขับเสียชีวิตคาที่ในที่ตำแหน่งนั่งคนขับมีคนขับเสียชีวิตที่ในตำแหน่งที่นั่งคนขับ บริเวณศีรษะถูกกระแทกอย่างแรงจนเละเกือบขาด เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์เครื่องตัดถ่างตัดซากรถ เพื่อนำร่างออกมาตรวจสอบหาเอกสารประวัติเพื่อติดต่อหาญาติ ก่อนนำศพส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ ทราบชื่อผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นคนขับนายณัฐวุฒิ นายณัฐวุฒิวัฒนาอายุ ยี่สิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสอง หมู่ แปด ตำบลดอนทราย อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ใกล้กันเป็นรถหัวลากสำหรับลากสาลี่บรรทุกเรือยี่ห้ออีซูซุสีขาว ทะเบียน แปดสองสี่สี่สามแปด นครศรีธรรมราช บริเวณท้ายเรือและท้ายสาลี่สำหรับบรรทุกเรือคาทามารานมูลค่า หก ล้าน ถูกชนได้รับความเสียหาย มีผู้โดยสารที่นอนหลับมาในเรือได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย มีแผลถลอกตามร่างกายหนึ่งราย จากการสอบถามนายไกรสุวิทย์อายุ สามสิบหก ปี ซึ่งเป็นคนขับรถลากเรือเล่าว่า ตนเองได้ขับรถลากเรือมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อนำมาส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ก่อนเกิดเหตุตนได้ขับรถชะลอมาทางด้านซ้าย เพื่อจะหาที่จอดนอนพัก เพื่อรอให้ลูกค้ามารับว่าจะให้เอาไปส่งที่ไหน ในระหว่างนั้นได้มีรถบรรทุกหกล้อพุ่งเข้ามาชนท้ายอย่างแรง จนเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว จนรถและเรือที่บรรทุกมาถลายและได้รับความเสียหายดังกล่าว โชคดีมีแค่ผู้โดยสารซึ่งเป็นลูกทีมที่นอนมาในเรือได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า จากการพูดคุยสอบถามกับเจ้าของอู่ต่อเรือเปิดเผยว่า เรือลำดังกล่าวเป็นเรือคาทามารานมูลค่า หก ล้าน เป็นเรือส่วนบุคคล ผลิตจากโรงงานของตนที่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ และลูกค้าในจังหวัดนครศรีธรรมราชซื้อไป และเมื่อครบกำหนดตรวจซ่อมเซอร์วิส จึงได้นำกลับมาให้ทางโรงงานเซอร์วิสบริการตรวจความพร้อมการใช้งานของเรือตามระยะแต่มาเกิดเหตุเสียก่อน